สวัสดีครับ ตอนนี้ทางเราก็ ลงระบบให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ สามสาขาครับ เพื่อใช้งานนะครับ ทางเราก็ได้เซตโปรแกรม TeamViewer เพื่อบริการ service หลังการขายนะครับ ก็แค่ กด ตัวนี้ครับ ขึ้นมานะครับ แล้วจะปรากฏเลขนี้ครับ เพื่อรับบริการ service เหมือนเราไปติดตั้ง ดูแลให้ท่านอยู่ที่ ภายในกิจการได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทางเรายัง ได้ลงโปรแกรมนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ไอคอนก็คือโปรแกรมร้านค้านะครับ นี่คือโปรแกรมทำบาร์โค้ดนะครับ ในการใช้งานติดตั้งเครื่องพิมพ์ driver ให้เรียบร้อยนะครับ ไปถึงก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับ สามารถพิมพ์เรา test กับทุกเครื่องแล้วนะครับ สามารถพิมพ์และใช้งานได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็ห้า เข้าสู่ระบบนะครับ เห็นไหมครับ เพียงกรอกรหัสผู้ใช้งาน ก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลยครับ ตามเครื่องต่างๆครับ พร้อมใช้งาน ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง All in One รุ่นใหม่ครับ ก็คือ Windows ลิขสิทธิ์แท้ Office ลิขสิทธิ์แท้นะครับ รับประกัน สาม ปีครับ หน้าจอก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุด ห้า นิ้วนะครับ ในการใช้งาน นี่ก็คือแป้นคีย์บอร์ดอีกทีนะครับ สวยนะครับ ในการใช้งานครับ ลงตัว ลูกค้าสั่งซื้อพร้อมเซ็ตลิ้นชักทุกอย่างครบหมดครับ ในอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้า การใช้งานโปรแกรมได้เลยนะครับ ใส่รหัสในการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ทุกเครื่องก็เซตไว้ให้แล้วครับ ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยครับ นี่ครับ บริหารธุรกิจสต็อก กำไรสามารถใช้งานง่ายครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้สูงอายุดูแลหรือ ผู้ที่ เริ่มใช้งานนะครับ ในส่วนต่างๆที่เราลงให้ในคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในเซตนะครับ จะมีมาทั้งระบบสำรองข้อมูล ตั้งค่าทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากแผ่น ซี ดี ที่เราให้ไปในในในตัวนี้นะครับ ที่จะมีคู่มือด้วยนะครับ ทางเราก็ได้ใส่ไฟล์ไว้ใน ที่สำรองนะครับ จะมีคลิปการใช้งานนะครับ ให้ดูเลยนะครับว่าต้องการเพิ่มตรงไหนนะครับ ก็สามารถดูได้ทุกเครื่องเลยนะครับ จะเพิ่มสินค้าหรือว่าอะไรนะครับ ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ เพราะว่า นอกจากจะดูในแผ่นหรือว่าอะไร ไม่ต้องไปไปใส่แผ่นครับ เพราะว่า
สวัสดีครับ
เราจะอยู่ในนี้อยู่แล้วเนี่ยครับจะมี
คลิปนี้จะมาอธิบายในส่วนการเพิ่มรายการสินค้าในระบบร้านค้าปลีกกันนะครับ
สอนวิธีทุกทุกอย่างนะครับ ง่ายครับ
เราไม่ต้องพิมพ์ครับเราจะพิมพ์ก็ได้ครับ
จะมีรูป
แต่เราเราใช้ในหลักการที่ว่า
มีวิดีโอ มีทุกอย่างให้ครับ
เราจะยิงเอาเพราะว่า มันจะรวดเร็วกว่านะครับ ก็สามารถที่จะ
นะครับ ตัวอย่างสามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็การเพิ่มสินค้า การพิมพ์บาร์โค้ด การเลือกเครื่องพิมพ์ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ เพียงเท่านี้ครับ ระบบก็จะมาพร้อมการใช้งานเลยครับ เพื่อให้ทางลูกค้าได้ใช้งานนะครับ ส่วนใครยังมีคำถามหรือ ต้องการรายละเอียดตัวไหนเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ